ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้วันพฤหัสที่ 23 ตุลาคม 2568เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนกุดจิกต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ 22 ตุลาคม 68 ลาวพัฒนาออก 684 918 ครับเลขล่างก็ออก 49 เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนกุดจิกงวดที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยตัวเน้นพร้อมนี่ เลขหลายตัวก็จริงอยู่แต่ว่าเน้นให้สองหางนะครับ นี่นะครับ วันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนกุดจิก บนล่างวิ่งลูด 9 ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยมาเลย ครับเลขหลายตัวก็จริงที่พี่น้องเน้นให้95กับ94นะครับ ออก 49 เข้าตัวกลับเนาะพี่น้อง ครับแต่ว่างวดนี้บ่หลายตัวเด้อพี่น้องเนื้องวดนี้ให้มาน้อยหางอยู่ ครับก็กินนะประมาณ6หางนะครับพอดีเหมาะ เอาไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับไผบ่โศกบ่มันมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก ลาวพัฒนาเซียนกุดจิกนะครับ แต่เพิ่งในโทรศัพท์เดียวได้พี่น้อง บนล่างวิ่งลูด2ตัวเดียวนะครับ79 51 28 26 20ครับพอหลายได้พี่น้องเรื่องงวดนี้6หางนะครับ ครับบัดนี้ส่วนตัวเน้นพี่น้อง79 26 20นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอางวดที่ผ่านมา94เลขออก49เข้าตัวกลับได้พี่น้องเด้อฉะนั้นแล้วงวดนี้อย่าลืมกลับตัวไว้นำเพราะว่าเลขงวดนี้บ่หลายหางนะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่24ตุลาคม2568ลาวพัฒนาเซียนกุดจิก บนล่างวิ่งลูด2ตัวเดียว ครับ ก็มี79 51 28 26 20 22ครับเน้น79 26 20ตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งกันได้พี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับ24ตุลาคม68ลาว2ตัวเดียวพี่น้องเบิ่งข้างล่างนะพี่น้องเด้อขอบอลซับซ้อนนี่ นะครับเบิ่งเบิ่งก็ได้ มันก็มี79 51 28 26 20 22ครับเน้น79 26 20ข้างบนนะพี่น้องแต่ว่าข้างล่างเน้น79กับ20นะครับ เซียนกุดจิกนี่พี่น้องเบอร์โทร นะครับ ถ้า FC ขอเบอร์นะพี่น้องเบอร์โทรโทรไปหาเพิ่นได้เลยนะครับเนาะ096 217 8109นะครับ096 217 8109โทรไปหาเพิ่นได้เลยพี่น้องเซียนกุดจิก นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนกุดจิกเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปังอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม